นี่คือฉากสุดท้ายแห่งชีวิตของสมาชิกคณะราษฎรคนสุดท้าย ร้อยโทกระจ่างตุลารักษ์ ผู้ซึ่งตลอดชีวิตมีแต่ความเสียสละและความกล้าหาญที่มอบไว้เป็นมรดกของแผ่นดิน และเป็นมรดกแห่งความภาคภูมิใจของลูกหลานไทย เมื่อ เจ็ดสิบเจ็ด ปีที่แล้ว เด็กนักเรียนช่างกลที่ชื่อว่ากระจ่างตุลารักษ์ ซึ่งขณะนั้นมีอายุเพียง สิบเก้า ปี ได้รับการชักชวนจากพี่ชายคือนายสงวนตุลารักษ์ ให้เข้าร่วมปฏิบัติการครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองไทย นั่นคือการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ห้าวันก่อนถึงวันเปลี่ยนแปลงการปกครอง นายกระจ่างตุลารักษ์ได้รับมอบหมายจากพี่ชายให้ชักชวนเพื่อนๆที่ประพฤติดี ไม่ดื่มเหล้า ไม่เล่นการพนัน จำนวน สองถึงสาม คน เพื่อมาทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้กับบุคคลสำคัญในพระที่นั่งอนันตสมาคม และดูแลความปลอดภัยให้กับหัวหน้าคณะเปลี่ยนแปลงการปกครอง โดยภารกิจลับสำคัญครั้งนี้ นายกระจ่างตุลารักษ์ไม่ทราบรายละเอียดมากนัก จนเมื่อคณะราษฎรได้ทำการยึดอำนาจสำเร็จ จึงทราบว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย เมื่อคณะราษฎรได้ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นผลสำเร็จ หลายคนก็ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสำคัญทางการเมือง ยกเว้นนายกระจ่างตุลารักษ์ที่ต้องกลับไปเป็นพนักงานล้างเครื่องยนต์ให้กับบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง เนื่องจากอายุยังน้อยไม่บรรลุนิติภาวะ
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อไปนี้เป็นประกาศแถลงการจากจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรี ด้วยเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ตั้งแต่เวลาประมาณ ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น กองทหารญี่ปุ่นได้เข้าสู่ประเทศไทยโดยทางทะเล
สงครามมหาเอเชียบูรพาหรือสงครามโลกครั้งที่สองได้ระเบิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โดยญี่ปุ่นเข้ายึดครองประเทศไทย นายกระจ่างตุลารักษ์ก็ถูกเรียกตัวให้ร่วมขบวนการเสรีไทยเพื่อต่อต้านกับกองทัพญี่ปุ่น นายปรีดีพนมยงค์หัวหน้าขบวนการเสรีไทยมอบหมายให้นายกระจ่างนำคณะของเสรีไทยเดินทางไปยังประเทศจีนเพื่อแจ้งให้รัฐบาลจีนทราบว่ารัฐบาลไทยนั้นไม่ยินยอมต่อการเข้ามารุกรานและยึดครองประเทศไทยโดยกองทัพญี่ปุ่น หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในประเทศจีนนายกระจ่างตุลารักษ์ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นร้อยโท และได้เดินทางมาปฏิบัติการอยู่ตามตะเข็บชายแดนไทยลาวและเวียดนาม จนลักลอบเข้าประเทศไทยได้ และแล้วญี่ปุ่นก็ประกาศยอมแพ้สงครามเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ประเทศไทยจึงไม่ตกเป็นประเทศแพ้สงครามเพราะปฏิบัติการลับของขบวนการเสรีไทย ที่ทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรยอมรับว่าไทยไม่ได้ยินยอมกับการเข้ามายึดครองของกองทัพญี่ปุ่น
ถ้าพูดถึงว่าภูมิใจอันนั้นมันก็แน่นอนมันต้องภูมิใจอะพี่แต่ว่า
ครับ
บางทีเราก็ยังทึ่งนะว่า จริงเหรอปู่เราแบบเคยไปอยู่ตรงนั้นจริงเหรออะไรก็
อืม อืม
ยังรู้จริง ไม่น่าเชื่อแบบ
ทำไมถึงเราทำไมเราถึงไม่เชื่อครับทำไมเรายังรู้สึกยังเป็นคำถามอยู่ว่าท่านจะทำตรงนั้น
เพราะเรา เพราะเราเกิดมา
จริงเหรอ